สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sading Film ค่ะ เพื่อนๆเคยได้ยินประโยคที่ว่าความลับไม่มีในโลกไหมคะ ซึ่งมันเข้ากันกับหนังที่จะสปอยในคลิปนี้เลยค่ะ แต่ความลับมันจะยุ่งยากยุ่งเหยิงเข้าไปอีกเมื่อเราพยายามที่จะปิดความลับนั้นไว้ โดยการบิดเบือนมันกับหนังระทึกขวัญเรื่อง Perfect Stranger เว็บร้อนซ่อนมรณะเป็นหนังปี 2007 กำกับโดยเจมส์โฟลีย์เมื่อนักข่าวสาวโรวิน่าที่รับบทโดยแฮร์รี่เบอร์รี่พบว่าเสือผู้หญิงอย่างเฮริสันที่รับบทโดยบรูซวิลลิสผู้บริหารระดับสูงของบริษัทโฆษณายักษ์ใหญ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมเพื่อนของเธอ โรวิน่าจึงวางแผนกับเพื่อนชายที่ชื่อไมค์ที่รับบทโดยจีโอวานนี่ ลีวิซีเพื่อสืบหาความจริงโดยการแฝงตัวเป็นพนักงานชั่วคราวในบริษัทโฆษณาของแฮริสันและมีสัมพันธ์ชู้สาวผ่านทาง sex chat เมื่อยิ่งสืบยิ่งกลายเป็นกลลวงเป็นหลุมพรางและกลายเป็นความลับที่ใครสักคนจงใจปิดไว้ให้มิดที่สุดก่อนไปฟังเราสปอยก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ หนังเป็นเรื่องราวของโรวิน่านักข่าวสาวสุดเซ็กซี่ที่มีเพื่อนชายที่เก่งไอทีอย่างไมค์เป็นผู้ช่วยในการสืบหาความจริงมาทำข่าวเด็ด ซึ่งใช่ว่าทุกข่าวจะได้เผยความจริงสู่สายตาประชาชนอย่างที่โรวิน่าหวังไว้ทุกครั้งไป เหมือนอย่างข่าวสวแซกที่โรวิน่าสืบได้ว่าเบื้องหน้าสวแซกจะคอยสกัดกั้นสิทธิขั้นพื้นฐานของกลุ่มรักร่วมเพศแต่เบื้องหลังนั้นสวแซกกลับมีคู่ขาเป็นเด็กฝึกงานหนุ่มๆอยู่เพียบและหนึ่งในคู่ขาของสวแซกก็เป็นคนให้ข่าวพร้อมกับหลักฐานให้โรวิน่าเอาออกมาแฉซึ่งข่าวสวแซกถูกปิดก่อนจะได้ตีพิมพ์เสียด้วยซ้ำแต่ครั้งนี้โรวิน่าไม่ทนอีกต่อไปเธอลาออกจากสำนักข่าวนิวยอร์กฟอริเยอร์ทันทีขณะที่โรวิน่าหงุดหงิดกับงานของเธอเพื่อนสนิทที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กอย่างเกรซได้เข้ามาทักทายและได้เล่าถึงความสัมพันธ์ระหว่างเกรซกับเฮริสันผู้บริหารระดับสูงของบริษัทโฆษณายักษ์ใหญ่อย่าง H2A ที่ทั้งคู่รู้จักกันผ่านทางเมลจนถึงขั้นเกินเลยกันทั้งๆที่ตัวเกรซเองก็มีแฟนที่ชื่อชัคฟรีแมนอยู่แล้วแต่แค่ระหองระแหงกันและดูเหมือนว่าเกรซจะคาดหวังความสัมพันธ์ระยะยาวกับเฮริสันอยู่มากซึ่งมันก็ไม่เป็นไปตามที่เกรซหวังไว้เกรซกะจะฟ้องเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเฮริสันให้ภรรยาของเขารู้และให้โรวิน่าทำข่าวแฉเฮริสันพร้อมกับส่งข้อมูลที่เกรซรวบรวมได้ให้กับโรวิน่าเพราะเกรซต้องการจะแสดงให้เฮริสันรู้ว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงที่จะมาทิ้งขว้างกันง่ายๆเหมือนผู้หญิงที่ผ่านมาของเขาโรวิน่าดูข้อมูลที่ได้มาจากเกรซและสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับเฮริสันทั้งหมดแต่โรวิน่าก็ไม่ได้ทำข่าวแฉตามที่เกรซต้องการจนกระทั่งหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปโรวิน่าได้ข่าวจากแม่ของเกรซว่าเกรซหายตัวไปและแม่ของเกรซยังได้ข่าวอีกว่ามีผู้หญิงจมน้ำตายซึ่งแม่ของเกรซกลัวว่าจะเป็นลูกสาวของเธอเองโรวิน่าจึงอาสาไปดูศพให้ซึ่งมันคือศพของเกรซจริงๆศพนั้นไม่ได้จมน้ำตายแต่ถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมโดยการวางยาจนลำไส้ทะลุส่วนที่ลูกตาถูกหยอดสารบางอย่างเพื่อขยายแก้วตาก่อนจับไปถ่วงน้ำซึ่งตอนที่เกรซตายเธอนั้นต้องท้องได้3เดือนแล้วโรวิน่าจึงร่วมมือกับไมค์วางแผนสืบหาความจริงเกี่ยวกับเฮริสันแบบจริงจังเพราะโรวิน่าสงสัยว่าเฮริสันมีส่วนเกี่ยวข้องในการตายของเกรซจากการที่เกรซเล่าเรื่องความสัมพันธ์กับเฮริสันก่อนหน้านี้โรวิน่าให้ไมค์เริ่มสืบจากเมลที่เกรซกับเฮริสันส่งถึงกันโดยการให้ไมค์เจาะเข้าเมลเพื่ออ่านเนื้อหาทั้งหมดพบว่าทั้งคู่มีสัมพันธ์ชู้สาวกันจริง อีกทั้งเกตยังเมลตามตื้อและข่มขู่เฮเลสันไว้หลายเมล ซึ่งมันคงเป็นสาเหตุหลักในการฆาตกรรมครั้งนี้ แต่หลักฐานก็ยังไม่เพียงพอที่จะชี้ว่าเฮริสันมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีและเอาไปทำข่าวได้ โรวิน่าจึงแฝงตัวเป็นพนักงานชั่วคราวในบริษัทโฆษณาของเฮริสัน และใช้ชื่อปลอมเข้าทำงานพร้อมกับสมัคร sex chat เพื่อล่อเฮริสันเข้ามาติดกับ โดยทุกขั้นตอนจะมีไมค์คอยช่วยให้โรวิน่าทำงานอย่างราบรื่น ซึ่งโรวิน่าไม่รู้เลยว่าไมค์นั้นเป็นพวก stalker ที่คอยจับตาดูโรวิน่าอยู่ และบางครั้งไมค์ก็จะสวมรอยเป็นเฮริสันโดยการใช้ชื่อแอดเอ็กที่เฮริสันใช้เล่น sex chat กับโรวิน่ามาสนองตัณหาให้กับตัวเขาเอง ตอนอยู่ที่บริษัทโฆษณาโรวิน่าก็จะคอยสืบหาข้อมูลหาความลับของเฮริสันจากคนในบริษัททำให้รู้ว่าเฮริสันเป็นพวกหนูตกถังข้าวสาร และด้วยนิสัยเจ้าชู้ทำให้เฮริสันเคยโดนคดีคุกคามทางเพศมาแล้ว2ครั้ง จนภรรยายื่นคำขาดว่าถ้าจับได้อีกจะตัดขาดจากเขาพร้อมกับยึดทรัพย์ทั้งหมด เสือยังไงก็ยังเป็นเสือเฮริสันก็เข้าหาโรวิน่าอยู่ดี ก็แค่ทำตัวให้แนบเนียนไม่ให้ใครสงสัย ซึ่งมันก็เข้าทางโรวิน่าพอดีที่จะสร้างความสนิทสนม จนเธอได้โอกาสเข้าถึงคอมของเฮริสัน แต่ไมค์ดันทำพลาดไม่คิดว่าเฮริสันจะล็อกรหัส2ชั้นทำให้การแฮกข้อมูลในคอมของเฮริสันทำไม่สำเร็จเพราะเฮริสันดันเข้ามาในห้องทำงานพอดี และเริ่มสงสัยว่าโรวิน่าจะเป็น spy ของบริษัทคู่แข่ง แต่โรวิน่าก็ใช้ไหวพริบเอาตัวรอดไปได้ เธออ้างว่าที่เข้ามาในห้องก็เพื่อเอาโน้ตมาให้ และอยากหาโอกาสบอกเฮริสันว่าเธอหลงรักเจ้านายตัวเอง ด้วยนิสัยเจ้าชู้ของเฮริสันทำให้เขายอมเชื่อโรวิน่าและแอบไปจูจีกันหลังเลิกงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งไมค์ก็ได้ทำพลาดอีกครั้งตอนที่โรวิน่าเข้าห้องน้ำไมค์ส่งข้อความเข้าโทรศัพท์โรวิน่าโดยไม่รู้เลยว่าเฮริสันถือวิสาสะเปิดอ่านข้อความทำให้เฮริสันเห็นข้อความที่ไมค์กำลังหาวิธีแฮกคอมของเฮริสัน และตอนนี้เฮริสันมั่นใจสุดๆเลยว่าโรวิน่าคือ spy ของบริษัทคู่แข่งที่เข้ามาสอดแนมการทำงานของบริษัทโฆษณาของเขา และเรื่องที่โรวิน่าสารภาพว่าแอบหลงรักเขาก็โกหกทั้งเพทำให้โรวิน่าตัดสินใจลาออก เพราะโรวิน่าไม่อยากให้เฮริสันรู้ว่าเธอกำลังสืบเรื่องเกตอยู่ และการที่เฮริสันคิดไปแบบนั้นมันก็ดีกว่า มาอยากแก้ไขเรื่องที่เกิดขึ้นเขาจึงปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ไอทีเข้าไปตรวจล้างคอมของเฮริสันโดยอ้างกับเฮริสันว่าคอมของเขามีการแจ้งไปที่บริษัทผู้ดูแลว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นกับคอมของเฮริสัน ซึ่งเฮริสันเข้าใจว่าอาจเป็นเพราะโรวิน่าที่พยายามแฮกคอมของเขา ระหว่างที่ให้ไมค์รอเพื่อเข้าตรวจล้างคอมเฮริสันให้เลขาพาไมค์ชมบริษัทไปทั่วๆทำให้ไมค์สะดุดกับชุดภาพชุดหนึ่งซึ่งตอนแรกไมค์คิดว่าเป็นภาพดาวเคราะห์จนได้รู้จากเลขาว่ามันคือชุดภาพแก้วตาเบิกกว้างที่ภรรยาของเฮริสันได้ถ่ายไว้ และเธอยังชอบเอาเงินจำนวนมากไปลงกับงานวิจัยทางการแพทย์เกี่ยวกับการผ่าตัดตา ซึ่งเป็นสารตัวเดียวกันที่ใช้ขยายแก้วตาในศพของเกตอีกด้วย ขณะที่ไมค์รู้ข้อมูลสำคัญที่สามารถเชื่อมโยงคดีได้แล้ว ด้านโรวิน่าที่เข้ามารอในห้องไมค์เพื่อรอไมค์มาช่วยกันสรุปคดี ได้มาเจอห้องลับที่ไมค์ซ่อนไว้ในนั้นมีทั้งรูปทั้งสถานที่และคนที่โรวิน่าไปเจอเต็มไปหมดทำให้โรวิน่ารู้แล้วว่าไมค์เป็นพวก stalker ที่จับตาดูเธอทุกฝีก้าวและดูจะคลั่งไคล้โรวิน่าเอามากๆ ไม่เพียงแค่นั้นไมค์ก็คือชักฟรีแมนแฟนคนล่าสุดของเกรซและไมค์ยังชอบถ่ายรูปตอนมีอะไรกับสาวๆเก็บไว้ดูอีกด้วย ซึ่งรูปนั้นก็ไม่ธรรมดาเลย มีทั้งโซ่แส้กุญแจมือและเกรซก็คือหนึ่งในคอลเลกชันของไมค์พอโรวิน่าลองค้นลึกอีกนิดก็รู้ว่าไมค์คือหนึ่งในคนที่เล่น sex chat กับเธอตอนที่ล่อให้เฮริสันเข้ามาติดกับทำให้โรวิน่าเดาว่าทุกอย่างคือแผนการที่ไมค์วางไว้ตั้งแต่แรก เพื่อโยนความผิดไปให้เฮริสันซึ่งไมค์ที่กลับมาพอดีพยายามที่จะอธิบายว่า เฮริสันมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีจริงๆ แต่ยังไงในตอนนี้โรวิน่าก็รับพฤติกรรมไมล์ไม่ได้ เธอพยายามตัดขาดไมล์และรวบรวมหลักฐานด้วยตัวเองส่งให้ตำรวจ ด้วยหลักฐานที่มีมันชี้ชัดว่าเฮริสันมีมูลเหตุมากพอที่จะลงมือฆาตกรรมเกต เฮริสันถูกตัดสินให้มีความผิดจริง ส่วนโรวิน่าเองก็ได้หน้าจากการทำข่าวเด็ดของเฮริสัน และคิดว่าทุกอย่างจะจบอยู่แค่นั้น แต่มันไม่จบ ไมล์ดันปะติดปะต่อเรื่องราวได้และแอบเข้าห้องของโรวิน่ามาเห็นตอนที่เธอกำลังทิ้งสารขยายแก้วตาพอดี ความจริงก็คือโรวิน่าเป็นคนร้ายฆ่าเกต เธอเริ่มวางแผนตั้งแต่ได้ดูข้อมูลของเกต และสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับเฮริสันจนรู้เรื่องภรรยาของเขาเกี่ยวกับงานวิจัย และชุดภาพแก้วตาเบิกกว้าง โรวิน่าจึงใช้จุดนี้มาเชื่อมโยงในการวางแผนฆาตกรรมเกต เพื่อโยนความผิดให้เฮริสัน โดยโรวิน่าเรียกเกตออกมาคุยเรื่องทำข่าวแฉเฮริสัน จากนั้นโรวิน่าก็ฆ่าเกตอย่างโหดเหี้ยมพร้อมกับเก็บเลือดและเส้นผมแล้วเมื่อมีโอกาสได้ขึ้นรถเฮริสันเมื่อไหร่โรวิน่าก็จัดการหยดเลือดและทิ้งเส้นผมในรถเขา เท่านี้ก็สาวมาไม่ถึงตัวโรวิน่าแล้ว และไหนจะข้อความในเมลในแชทและคำให้การจากคนที่เคยเห็นเกตนั่นอีกที่มัดตัวเฮริสันจนต้องกลายเป็นแพะไป ซึ่งโรวิน่ามีเหตุผลมากมายที่จะฆ่าเกตเนื่องจากเกตรู้เรื่องที่แม่ของโรวิน่าฆ่าพ่อ เพื่อช่วยโรวิน่าจากการถูกพ่อล่วงละเมิดทางเพศในตอนที่เธอยังเด็ก และเกตยังเห็นตอนที่โรวิน่ากับแม่ช่วยกันฝังศพพ่อในสวนหลังบ้านอีกทำให้เกตใช้มันมาข่มขู่โรวิน่าเพื่อให้โรวิน่าทำตามที่เกตต้องการ อย่างเช่นการแฉเฮริสันซึ่งมันคือโซ่ที่ล่ามโรวิน่าไม่ให้เป็นอิสระ ไม่เพียงแค่นั้นเกตยังเคยตีท้ายครัวโรวิน่าอีกด้วยทำให้เรารู้เลยว่าเบื้องหน้าของเกตกับโรวิน่าที่เป็นเหมือนเพื่อนรักที่สนิทสนมกัน แต่เบื้องหลังนั้นคือการหาผลประโยชน์จากอีกฝ่ายล้วนๆ ซึ่งไมค์ที่รู้ความลับของโรวิน่ากำลังใช้มันมาข่มขู่เธอ เพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการโรวิน่าจึงต้องฆ่าไมค์และจัดฉากให้เหมือนต่อสู้กันพร้อมกับที่โรวิน่าโทรแจ้งความเท็จว่าไมค์คือคนร้ายตัวจริงที่ฆ่าเกตและเขาทำร้ายเธอที่รู้ความจริง จนเธอพลั้งฆ่าไมค์เพราะป้องกันตัวโดยทุกอย่างที่โรวิน่าทำเธอไม่รู้เลยว่ามีสายตาคู่หนึ่งของเพื่อนบ้านตึกตรงข้ามกำลังจ้องมองเธออยู่ จบหนัง Perfect Stranger ค่ะ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย